โอ้บรรดาผู้มีอีมาน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم แท้จริงส่วนหนึ่งจากบรรดาคู่ครองของเจ้า ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา และก็ลูกๆ ของคุณ عدوا لكم มันจะเป็นศัตรูกับท่าน กับตัวท่านเอง فاحذروهم จงระวังพวกนี้ไว้ ดังนั้นพี่น้องครับ วิธีการแก้ไขก็คือว่าเราจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เราส่งเรียนศาสนาอย่างเดียว แต่เราไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆ ของเราเลย พี่น้องครับ มันก็ไม่เป็นผล แต่ถ้าแค่เรียนรู้พือ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มายังด้วย พี่น้อง ก็หลบมาบ้านลูกเรามันก็เหมือน บางครั้งป้าอีลูกปลุกลูกมายังซุโบ แต่เมียบอกว่าอย่าปลุกนะ เมื่อคืนมันแลบอลดึก เมื่อคืนมันแลบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดดึก ถึงมันตื่นไม่ไหว อย่าเพิ่งปลุกมันก่อน ตาคอยให้มันแจ้งสักนิดค่อยปลุกมันมายัง นี่ถามว่าวิธีคิดไปเนี่ยเป็นวิธีคิดที่เป็นศัตรูต่อเรา แล้วเมียนั้นเป็นวิธีคิดที่เป็นศัตรูต่อเรา อย่าเพิ่งปลุกมัน เมื่อคืนมันเพิ่งหลับมาจากเตะบอลเหนื่อยๆ ให้มันได้นอนก่อน ความเป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์ เมียของเรากำลังทำตัวเป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา